สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ล้างรถไถครับ วันชัยลั่นทุ่ง อาร์มลั่นทุ่งครับ ล้างรถไถ มันเอาไอ้ ปั๊มน้อยนะมาสีดไหม มันสีเหลียวย่ำใดเนี่ย เอาปั๊มเล็กสีดครับ เนี่ย ปั๊มเล็กตัวนั้น เป็นปั๊มน้ำที่เอาไว้ใช้ในบ้านนั่นแหละ เออ เอามาฉีดไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเสร็จตอนไหนเนี่ย ขี้ดินแบบโอ้โห ดินโคตรเลอะขนาดนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาไป ฉีดใส่ กับปั๊มสูบน้ำ ฉีดใส่ใส่ปั๊มสูบน้ำครับ มันจะได้ออกเร็วๆนะ ขนาดหน้าสามนิ้วเนี่ยโอ้ยทางออกบาทเดียวเท่านั้นแล้ว เดี๋ยวเอามา ฉีดตรงนี้เนี่ยโอ้ยไม่เสร็จสักทีเนี่ย ล้างทั้งวันนะนะ พอเอาไปล้างอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วค่อยเอามาเก็บรายละเอียดตามซอกเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะ มันก็จะทำให้ งานล้างมันเร็วขึ้นนะครับ ดูดิ คราบดินขนาดโอ้โห ดินหนาขนาดนั้นน่ะ ฉีดตอนไหนมันจะเสร็จอะนะ ตัวไหนที่มันไม่เยอะก็ใครอยู่นะ แต่ไอตัวที่มันน้อยๆเนี่ย เฮ้ย เออตัวไหนที่มันน้อยมันก็ใครอยู่นะ แต่ว่าตัวไหนที่มันเยอะเนี่ย โอ้ ลองดูดิ เดี๋ยวจะเอาไปฉีด อยู่พุ่นนะ ฉีดอยู่พุ่นนะ อยู่หมองปั๊ม ขนาดสามนิ้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่นู่นเลยนะ วาร์ปมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะล้างให้ดู ขนาดท่อส่งเนี่ยสามนิ้วครับ ท่อส่งขนาดสามนิ้วครับ มาลดปากลงเป็นสองนิ้วครับ ข้อต่อนะ มีข้อต่อสองนิ้วอยู่ตรงปลายอ่ะ เออ ก็จะทำให้น้ำมันแรงขึ้นนะครับ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวพวกขี้ดินเนี่ย ขี้ดินแบบนี้นะแป๊บเดียวนะครับ ล้างแป๊บเดียว ไม่ได้นานนะครับสำหรับขี้ดินเนี่ย คุๆหนาๆแบบนี้นะ โอ้โห รับประกันเลยนะ นะครับ ดูขี้ดินตรงนี้ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว วันชัยครับ เราฉีดให้ดูครับเนี่ยฮะ ความแรง แป๊บเดียวครับ ดินก้อนใหญ่ๆนะ ออกนะครับ ดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ แป๊บเดียว มันเป็นน้ำก้อนใหญ่นะ ถ้าเอาเครื่องอัดฉีดเนี่ยมันเป็นน้ำก้อนเล็กครับ
โอ้ยแน่นอนแบบนี้
อ่าของแท้นะ ตอนฤดูกาลนะครับ นาปีที่แล้วนะ ก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละในการล้าง ก็จะมีตัวเครื่องอัดฉีดด้วยนะครับ เครื่องอัดฉีดก็เอาไว้เก็บพวกงานเล็กๆ เก็บรายละเอียดนะ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยต้องเจอดินโคลนแบบนี้ครับ ออกแป๊บเดียวครับ เป็นน้ำก้อนใหญ่ ความแรงนะ แรงอยู่แล้วครับ ท่อส่งสามนิ้ว พวกเขาล้างเอาไว้ล้างพวกแท็กแมคโครนะครับ แท็กรถเกี่ยวเนี่ย ก็จะตัวนี้แหละ ใช้รุ่นนี้นะครับในการล้าง สำหรับ งบประหยัดประหยัดสุดแล้วนะ โอ้ถ้ามีพวกไอตัว เครื่องพญานาคตัวใหญ่ๆนะ โอ้รุ่นนั้นนะแป๊บเดียวนะครับ ฉีดแป๊บเดียว แต่งบประหยัดราคาถูกสุดก็ตัวนี้แหละเพื่อนๆ ใช้ล้างเนี่ยสะอาด ดูความแรงครับ โอ้โห ว่ามันฝนตกคุณละไป ฉีดใส่นี่ น้ำก้อนใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆเลยครับ ขุมพลัง คูโบต้า อี ที เก้าห้า กับปั๊มโมโต เอย ยามาโมโตครับ แรงจัด ดูความแรงครับ พวกดินหนาๆ ใหญ่ๆ ดินโคลนติดแน่นๆเนี่ยต้องเอารุ่นนี้ครับ ไม่ได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ขี้เกียจลงน้ำเนี่ย เท้าเพิ่งจะแห้งเมื่อกี้นะ ให้ลงอีกแล้วไม่เอาดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันเพียงเท่านี้นะฮะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ